ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท Denver Entertainment TV จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับ วันนี้เรามาอยู่แถวๆนี้ครับบริเวณแถบนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติบ้านไทยประจันครับตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ เรามาเรื่องราวของวัตถุดิบอีกหนึ่งชนิดสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเขาถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีชั้นหนึ่งเหมือนกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับท่านทรงพระราชทานวัตถุดิบชนิดนี้ไว้ผมมาที่นี่เลย ข้างหน้าเขาเขียนว่าศูนย์บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์บ้านไทยประจันหมู่ที่ 5 แต่วันนี้เราไม่ได้มาร้องทุกข์ครับ <laughs> เรามาเรื่องดีๆไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องดีๆมีอะไรบ้างตามมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยครับ
ขออนุญาตแนะนำครับนี่คือผู้ใหญ่ของเรา ผู้ใหญ่เปียกอนุสรณ์ฤทธิ์ล้ำนี่เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็ดนะเป็ดบาบารี่
บาบารี่
ผมเนี่ยได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่านสมเด็จพระนางเจ้ามาครับ
เมื่อปี
เมื่อปี 41 ครับ
41
ผมได้เป็นประธานรุ่นแล้วก็ได้ฝึกราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าชื่อย่อๆว่ารสทป
ครับ มีหน้าที่
รักษาดูแลพื้นป่าพอฝึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ทางทหารก็ได้มาบอกว่ารสทปรุ่นที่ฝึกณอุทยานแห่งนี้ให้ไปร่วมเข้าเฝ้าพระองค์ท่านที่ห้วยม่วง
ห้วยม่วง
บ้านห้วยม่วงนะครับแล้วเสร็จเรียบร้อยพระองค์ท่านก็เด็ดผ่าน
ครับ ครับ
เสร็จเรียบร้อยถามว่าชุดดำๆนี้เขาคือใคร
ข้างหลังเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ใช่39 ท่านเจ้าหน้าที่ทางป่าไม้กับทหารได้รายงานต่อพระองค์ท่านว่า
กับรายงาน ครับ
เป็นราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าท่านก็ตรัสต่อว่าแล้วบุคคลเหล่านี้ได้รับสิ่งอะไรตอบแทนบ้างทางทหารทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ ถวายคำตอบพระองค์ท่านว่าไม่ได้รับสิ่งตอบแทนครับแต่ว่าอาสาเข้าไปด้วยใจ เพื่อจะรักษาพื้นป่านี้ไว้
อืม ครับ
พระองค์ท่านก็ตรัสต่ออีกว่าน่าจะมีอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งเป็นฝันและกำลังใจ
ครับ
ก็มีอยู่โครงการหนึ่งครับทางอีสานเคยทำมาแล้วก็คือเป็ดบาบารี่เนี่ย
อืม
ก็คือ10 ตัวให้ไปเลี้ยงเป็นค่าอาหารเพื่อดำรงชีวิตเพศเมีย8 เพศผู้2แล้วก็เงินค่าทำเล้าอีก
ครับ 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 อืม
4,000 บาทครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ที่มองเห็นก็อยู่ประมาณ100แต่ที่ขายไปเรื่อยๆอ่ะอย่างอาทิตย์ที่แล้วนี่ขายไปก็100 กว่าตัวเหมือนกัน
เคยนับไหมว่าปีหนึ่งได้กี่ตัว
ก็อยู่ประมาณ400 กว่าตัว
400 ตัว
400นี่หมายถึงว่าเป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้ออันนี้คือส่งที่เป็นตัวใหญ่ๆแล้ว
ใช่แล้วก็เป็ด ลูกเจี๊ยบ
ครับ
ที่มีคนมาสั่งตัวละ28 บาท25 บาทเนี่ยก็ไปเรื่อยๆ ส่วนไข่นี่ก็ทำไข่เค็ม
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาเข้าไปดูดีกว่าอธิบายกันเป็นฉากๆไปเชิญครับผู้ใหญ่นำเข้าไป
ได้ครับได้ครับ มาดูฮะ เชิญเชิญครับเชิญครับ
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรล้าวเป็ด
เล้าเป็ดนะ
ท่านผู้ชมครับพอดูเข้ามาดูใกล้ๆแล้วจะรู้ว่าตัวเขาใหญ่ครับขาเขาใหญ่ ดูจากขาดูจากอก
ถ้าในช่วงที่เราเห็นว่า
เนี่ยตัวใหญ่
เขายัง จะจิกปีกกันนะครับ
ครับ
คือแสดงว่าไม่อิ่มเราก็ให้แบบกินแบบพอประมาณฮะพอประมาณพอประมาณ
อ๋อนี่ใช้แบบนี้ ให้ตาอ๋อ
พอประมาณเงี้ย
โรยบ้างให้นี่บ้างอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมีไก่ด้วยไง
อ๋ออะ
มีไก่ด้วย
ทำไมเลี้ยงไก่ด้วยครับ
เพราะว่าไก่นี้เราเอาไว้คุ้ยเคลียร์ฟาร์มแฉะให้แห้ง หมายถึงว่าเวลาช่วงชื้นๆเนี่ยไก่เขาจะเป็นตัวคุ้ยเคลียร์
ฮะ อ๋อเหรอฮะไก่ช่วยทำให้แห้งได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่เขาเลี้ยงไก่ในหม้อนี่เขาเลี้ยงเพื่ออะไรครับเพื่อความคุ้นเคยหรือไง
นี่ หม้อครับ ไม่ใช่เฉพาะในหม้อนะครับ
ฮะ
อันนี้ไก่โอ่ง
ไก่โอ่ง
ฮะนี่ดูครับ
อ๋อนี่ไก่โอ่ง
มีไก่โอ่งครับ
นี่ไก่โอ่งโอเคโอ้โหนี่นอนในโอ่งเลยครับท่านผู้ชมฮะ
อันนี้ไก่โอ่ง
อันนี้ไก่นะท่านผู้ชมไม่ใช่เป็ดแต่เลี้ยงด้วยกันได้
นี่ไก่แล้ว ได้
อันนี้เอื้อกัน
ใช่เดี๋ยวเฉพาะอีกตัวนึงก็คือห่านนู่นใช่ห่าน
ห่าน มีห่านด้วยเอาทำไมมีห่านด้วยครับผู้ใหญ่
ฮะ ก็ ตัวนี้ตัวเลี้ยงลูกเป็ดครับห่านเป็นผู้เลี้ยงเป็ดครับ คือเป็ดที่ออกมาแล้วเนี่ยอย่างสมมติเนี่ยนี่กกอยู่ในโอ่งนี้นะฮะ
ครับ
พอออกมาพอลูกเป็ดออกมาปุ๊บนี่ห่านก็จะต้อนไปเลี้ยงเองนะครับ
ประโยชน์จากการที่ห่านเลี้ยงเป็ดเป็นอะไรฮะ
คือเวลานกเหยี่ยวมาเนี่ย เดี๋ยวท่านคอยฟังเสียงนะครับเสียงเวลาเขาโมโหอะไรเขาจะร้องดังมาก
อ๋อตรงนี้ อ๋อ
ร้องดังแบบเมื่อแบบเหยี่ยวเงี้ย ก็ตั้งแต่นั้นผมสังเกตเองเว้ยแสดงว่าเสียงเนี้ย
เขาเตือน
เขาเตือน
อ๋อเขาเห็นเลยว่าเหยี่ยวมา
ใช่เขาก็ร้องหลังกระถาเลยครับและลูกเป็ดก็จะวิ่งมาซุกห่าน
แปลกนะฮะเลี้ยง3อย่างร่วมกันมีห่านมีไก่แล้วก็เป็ด
ครับ
จริงๆแล้วการเลี้ยงเป็ดต้องมีบ่อน้ำให้มัน
ไม่มากนะ
เล่นน้ำ
ช่วงเล็กๆช่วงเล็กๆช่วงเล็กแต่ถ้าเวลาไข่เราจะกันบริเวณแม่พันธุ์
ช่วงอาบน้ำอะไรอย่างงี้ไหม ครับ
เพราะว่าถ้าเขาไปเล่นน้ำแล้วเข้ามากกหน้าอกจะเปียก ไข่จะเสีย
อ๋อ ไม่ได้
ใช่กันก็
ก็ต้องแปลว่าต้องมีช่วงการด้วย
ใช่ ใช่
ผู้ใหญ่ ดูเฉยๆอย่างเงี้ยตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้หัวเขาจะมีเป็นดอกๆนะครับเป็น
ดอกใหญ่ๆนั่นตัวผู้
จุดๆนะตัวเมียเขาจะเรียบ
อ๋อแสดงว่าที่เห็นอยู่นี่มีตัวผู้2ตัว
ๆตรงนี้ตัวผู้ส่งตัวครับนอกนั้นตัวเมียหมดเลยครับ
และที่สีแปลกๆนั่นคืออะไรฮะเป็ด
เนี่ยเขาญาติครับคืออันนี้เป็นเราไปเอาไว้ใส่เลือดเขาบอกว่าถ้าเราเลี้ยงเป็ดอยู่ของมันผสมอยู่ของมันเรื่อยๆนะจะทำให้สายพันธุ์นี้อ่อนแอแล้วก็เล็กลง
ครับ ให้ไขว้เหรอ
แต่ต้องให้ควายเลือด
อ๋อแล้วตัวที่เหลืออยู่ก็คือเลือดผสมแล้ว
ครับ
ที่แน่ๆตอนนี้ผมอยากชิมแล้วว่ารสชาติไข่เขาเป็นยังไงไม่ต้องไข่เค็ม
ครับ
เอาแค่
ไข่ต้ม
ไข่ต้มก็ได้
ไข่ต้ม
นะครับแล้วเนื้อเขามีพอมีเนื้ออยู่บ้างไหมฮะ
มีครับมีครับเป็นเป็ดต้มน้ำปลาครับ
อ้าวดีเลย ฮะ
เป็ดต้มน้ำปลา
เราเคยได้ยินแต่ไก่ต้มน้ำปลาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชิมเป็ดต้มน้ำปลากันดีกว่าอ้าวพักสักครู่เดี๋ยวเจอกันไปผู้ใหญ่ไปหา
ครับ ครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวกลับมาชิมกัน
เชิญครับ
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับก่อนจะไปตรงนี้เอาว่าตรงนี้ผมมีตรงนี้ให้ดูเมื่อกี้ผู้ใหญ่หยิบมาดูผมดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์อันเนี้ยไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ เราดูถ้าทรงแหลม
อันนี้ตัวผู้
ถ้าทรงแหลมจะเป็นตัวผู้ฮะ
แน่นอนเพราะมันแหลมยาว
ครับผม
ไอ้ตัวนี้
สั้นกลมนี่ตัวเมีย
อาจจะสั้นเป็นไปได้ของตัวเมียงั้นจะเลือกไว้ฟองเดียว
ผม ครับ
ขออนุญาตผู้ใหญ่ต้มให้เราดูเพื่อเราได้รู้ว่าไข่ข้างในเขาเป็นยังไงอร่อยมากกว่าปกติกว่าไข่แดงแค่ไหน
ครับ
สีเนื้อไข่เขาเป็นยังไง
ครับ
อันนี้เราอยากเห็นเท่านั้นเองนะครับโอเคงั้นผมขออนุญาตแค่ฟองเดียวให้ผู้ใหญ่เลือกให้ผม
ครับผม ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ้าวครับมาถึงตรงนี้เมนูที่ผู้ใหญ่จะทำให้เรารับประทานจะได้มือแม่ครัวมาใหม่ด้วยสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนี้พี่พล
ครับผม
เป็นพี่สะใภ้
พี่สบายฮะ
เอาละครับผู้ใหญ่เปียกจะทำอะไรให้รับประทานครับ
ก็อันนี้ก็เราจะมาทำแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเป็ด
เป็ดครับ
บาบารี่
ครับผมก็เราจะเริ่มจากเคี่ยวกะทิก่อนนะครับแล้วก็จะเอาพริกแกงลงไป
เคี่ยวกะทิ อันนี้พี่แกงเขาตำเองนะครับทุกท่านครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมแอบชิมแล้วออกเค็มๆอร่อยมากเลยกะปิดีด้วยฮะท่านผู้ชมครับหอมมาก
เจียวหอมได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามมาด้วยกะทิสด
คือเราก็ต้องให้หอมซะก่อนระหว่างผัดเครื่องแกงผมแนะนำนี่อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้เป็นเป็ด
ต้มน้ำปลาครับ
ต้มน้ำปลาที่ผู้ใหญ่บอกไว้นะฮะโอ้โหระหว่างนี้ใส่กะทิไปแล้วฮะหอมเชียว
ครับผมโอ้โหหอมแล้วหอม
นี่ ผมชอบอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ขอบๆอย่างนี้นะนวลนวลเอาละครับ ได้ยังครับได้ยังครับยังเอาไปให้พี่พลผัดให้เสร็จก่อนนะเครื่องแกงหอมระหว่างนี้จะผ่าเลยไหมฮะ
แล้วก็
จะสับเลยไหมสับเลยไหมเอาเลยผู้ใหญ่สับเลย
ได้ แม่บ้าน หน่อยจำแหละ
แม่บ้านเอาแม่บ้านมาอีกสวัสดีค่ะอันนี้แม่บ้านของผู้ใหญ่
ครับผม
นะคุณเลยฮะ
คุณติ๋ม
คุณติ๋มเชิญคุณแม่บ้านติ๋มฮะ
ชำแหละเอาเนื้อหน้าอกออกก่อนหั่นบางๆโอ้สุดยอด
มา สับเป็ดในนี้มีอกเป็ดนะฮะอกใหญ่ด้วยนะท่านผู้ชม
ครับผม
โหกำลังหอมเลยเอาอกเป็ดอยู่นี่
ครับผมนี่หั่นอะไรละหั่นอะไรละ
ยังไม่ลง เอาที่หั่นอันนี้ที่ใหญ่ให้ดูเฉยๆใส่เลยฮะผัดลงไปเลย
ครับ
เรียบร้อยครับอยู่กับเครื่องแกงนะฮะตอนนี้เป็ดสับเรียบร้อยท่านผู้ชมสังเกตนี่ได้เลย
ครับผม ครับผม
อันนี้หนังไม่หนามากครับถ้าถามผมอันนี้คือเนื้ออกที่น่าสนใจมากเพราะว่าหนังเขามีแค่นี้เอง
ครับบางๆมาก
ตัวเนื้อเขาค่อนข้างสวยมากครับท่านผู้ชมครับนี่ผัดสวยเลยโอ้โหเครื่องแกงเจ๋งมากครับ
สี่กระบอก
ใส่น้ำปลาดีๆลงไปนะฮะ
เทละ ครับ
ครับ ป้าบลงไป น้ำตาลอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชมครับที่นี่ก็ใช้น้ำตาลปี๊บเหมือนกัน
จานปี๊บนะครับ
โอ้ยที่นี่ของดีเยอะ
ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไป
เอานู่นเอานู่น
เอาหัวกะทิ
เอาหางกะทิมาใส่ได้เลย
เอาหางกะทินี่
จ้า
หางกะทิหัวกะทิไว้ที่หลังแล้ว
จ้า
เติมหางก่อน
หมดเลย
อันนี้คือตัวเป็ดสุกได้ที่แล้วนะฮะต่อไปคือการค่อยๆให้มันซึมใช่ไหมฮะให้มันนุ่มให้มันหอมให้มันเป็นแกงระหว่างรอฮะน้ำยังไม่เดือดอันนี้คือจะสับให้เราดูนะครับเป็ดต้มน้ำปลา ดูนะครับดูหนังบางมาก นั่นดูเนื้อท่าทางจะนุ่มแน่เหนียวนึบนับ
พอเนื้อเป็ดเราคิดว่าสุกแล้วนะครับเราก็จะเอาพริก
ใส่พริกใบโหระพา
โหระพาพอเสร็จเรียบร้อยเราจะพักเดียวครับแค่ว่าพอมะเขือมีรสชาติ ถ้า
สีสวยมากเลยแล้วก็ใส่หัว
ใช่เอาหัวกะทิราดลงไป
กะทิราดเลยว่าโอ้
เสร็จแล้วจ้ะ
โหเสร็จแล้วครับปิดไฟได้
ปิด
โหสีสวยฮะ
พี่ตั๊กดูไข่เป็ดบาบารี่นะครับ
สวยมากครับ
จะไม่มีสีแดงนะครับ
ทีนี้ทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วท่านผู้ชมครับอย่างที่เห็นตอนนี้เราได้เห็นแล้วนี่คือไข่ต้มไข่จากเป็ดบาบารี่แล้วตัวก็เนื้อเป็ดอันนี้คือเป็ดต้มน้ำปลาส่วนอันนี้คือแกงเขียวหวานเป็ดอีกเหมือนกันทุกอย่างเป็นเป็ดทั้งสิ้นชิมอะไรก่อนดี
ลองดูไข่ก่อนครับลองดู
เอาไข่ก่อนนะฮะ
ครับ
อันนี้คือตัวเนื้อไข่ครับ เป็นไข่ที่มันและเป็นไข่ที่ไม่สาบปกติถ้าไข่เป็ดธรรมดามันจะมีกลิ่นเป็ด
ครับ
คนอาจจะไม่ชอบแต่ผมจะบอกว่าอันนี้หอมดีฮะ นี่เขาใส่ทำน้ำจิ้มให้เราสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่แตะน้ำจิ้มนิด
จะบอกว่าเปล่าๆอร่อยมากเลยเป็นไข่ที่มันครับ น้ำจิ้มก็อร่อยครับ
ครับ
ขออนุญาตชิมแกงเลยแล้วกันผม นี่เนื้อเป็ดนิดหน่อยครับขออนุญาตนี้
ฮะ
หนุบหนับมากเลยครับเอาให้ชัดเจนนี่เลยดีกว่า ท่านผู้ชมครับขออนุญาตยังไม่จิ้มนะฮะ
ครับ
นี่คือต้มน้ำปลา
ใช่
เหนียวอ่ะหนุบหนับครับผู้ชมครับแล้วหนังก็ดีว่ะ
ใช่ไม่แฉะไม่แฉะ
ไม่แฉะ
ไม่แฉะ
แล้วก็ไม่มัน
ครับ
ไม่เลี่ยนขออนุญาตท่านผู้ชมครับ มือแล้ว นี่เนื้ออร่อยมาก ยกให้ทุกให้เลยโหอร่อยมาก เอ้าใครสนใจเรื่องราวของเป็ดบาบารี่ก็ต้องบอกว่าให้มาติดต่อกับผู้ใหญ่เปียก
ครับผม
โดยตรงเลยเนาะ
ได้ฮะ
นะครับเพราะแถวนี้ก็ยังเลี้ยงกันอยู่
ใช่ครับ
สามารถเพิ่มได้แต่ต้องมีออเดอร์ถ้าไม่มีออเดอร์เขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ได้ ครับ
คนก็จะไม่รู้จักเราจะสูญเสียเรื่องราวของทรัพยากรดีๆไปอีกหนึ่งอย่างถ้าท่านไม่ลองถ้าท่านไม่คิดจะสนับสนุนบอกวันนี้เราได้เห็นเรื่องราวของเป็ดบาบารี่อันเนื่องมาจาก โครงการ
ราชบุรีโครงการราชบุรี
พระราชดำรินะครับเป็นเป็ดพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถต้องบอกว่านี่คือคุณค่ายิ่งใหญ่ที่มอบให้แล้วต่อยอดกันได้ดีด้วย
ครับ
นะครับรักษาไว้ตั้งแต่ปี 41 ท่านผู้ชมจากเป็ดแค่ บ้านละ 8 ตัวเท่านั้น
ครับ
ทุกวันนี้ยังอยู่ถึงนี่ปี 59 จะ 60 อยู่ลำล่อนี้แล้ว ถ้าท่านไม่ลองจะเสียดายมากเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าพลาดไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยราชบุรีแค่นี้เองเอ้าเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะนำกลับไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ขออนุญาตกินต่อครับขอบคุณมาก
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันครับกับเรื่องราวของเป็ด บาวารี่
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับมาช่วงนี้ครับก่อนอื่นนะครับขอบคุณมากครับทุกคนเลยที่บ้านไทยประจันนะครับตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับผู้ใหญ่เปียก คุณอนุสรณ์ฤทธิ์ล้ำนะครับป้าพลป้าติ๋มฤทธิ์ล้ำนะครับต้องบอกทุกคนน่ารักมากแน่นอนครับเป็ดบาบารี่เราเห็นแล้วว่าตัวเขาใหญ่ครับเราก็เลยอยากจะทำเมนูที่ค่อนข้างจะใช้หนังของเขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์สักเล็กน้อยมาทดลองกันดูดีกว่าเมนูของเราในวันนี้ครับชื่อว่าเป็ดบาบารี่ กรอบเคล้ากระเพราเราได้เป็ดมาเขาให้ผมมาเพราะตัวเขาใหญ่มากตัวเขามีตั้ง5 โลใช้น่องกับสะโพกเขารวมกันเลยทีเดียวนะครับ ผมต้มน้ำเดือดๆไว้ตรงนี้ผมจะบอกว่าข้างในเนี่ยเนื้อเขาค่อนข้างอยู่ลึกเราอยากจะต้มน้ำให้เขาตึงๆนิดหน่อยผมจะขออนุญาตแหวะสักนิดนึงให้ตัวน้ำที่เราจะต้มต่อไปเนี้ยสามารถซึมเข้าไปได้นิดๆเท่านั้นเองผมไม่อยากให้เขา หดไปมากด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะแค่ทานผ่านน้ำเขานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก่อนจะต้มเราต้องใส่เครื่องเทศลงไปสักหน่อยหนึ่งเรามีข่ากับตะไคร้ นะครับท่านก็แค่ทุบๆสักหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วน้ำมันจะได้ออกครับท่านก็บ้างๆสักนิดนึง เราต้องการกลิ่นเขาเยอะๆกลิ่นข่าหอม ตะไคร้ก็เช่นเดียวกันครับใช้หมดเลยไม่ต้องทิ้ง โอ เคเกลือสักเล็กน้อย สักหยิบมือหนึ่งหยิบใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับ ระหว่างนี้ผมจะให้น้ำเดือดพล่านๆกะเพราของเราส่วนใหญ่ถ้าผมจะทำเป็นซอสเราจะเลือกใบเล็กๆเอาไว้ นะครับท่านก็เลือกตรงส่วนที่เป็นยอดๆไว้เพราะว่ากะเพราใบเล็กๆส่วนที่เป็นยอดๆมันจะให้ความหอมมากกว่ากะเพราที่เป็นใบใหญ่ๆนะครับที่เหลือก็จะแบ่งไปทอดบ้างแบ่งไว้ผัดบ้าง เอาละน้ำเดือดแล้วผมขออนุญาตลงเลย ลงไปเลย สิ่งที่ผมอยากได้คืออยากให้เขาสุก สุกครับท่านผู้ชมครับสุกเลยกลับด้านสักนิดนึง น้ำมันลวกเขาไว้หน่อย เห็นนะครับตอนนี้ว่าหนังเขาตึง ตึงดี ตึงก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยครับสภาพเขานะ เอาละครับผมพอแล้วครับข้างในยังพอมีเลือดให้เห็นอยู่บ้างครับไม่ถึงกับแห้งสนิทเราไม่อยากให้เขาสุกเกินไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น น่าแหละ นะครับเอาขึ้นไปพักไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะแห้งเพราะว่าเขายังคงความร้อนอยู่แต่ข้างในเขายังกรุ่นอยู่ในความชุ่มของตัวเนื้อเขาเอง เอาละตั้งกระทะใบเดิม ไฟแรงๆหลังจากนี้ไปเราจะทอดเขาด้วยน้ำมันโอลินฝาขาว โอเค ระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนๆเรามาโขลกเครื่องแกงกันสักเล็กน้อยดีกว่าเราโขลกพริกกับกระเทียมแล้วกัน ไปด้วยกันเลย โอเคครับพอให้เคี้ยวได้ส่วนพริกไทยเม็ดค่อยๆแกะเขาออกจากฝักเขาแหละครับ ว่าน้ำมันเราเริ่มร้อนได้ที่ครับผมจะทอดใบกะเพราก่อน ถ้าฟังเสียงแล้วมันค่อยๆเงียบจากการซ่าของมันสักครู่แปลว่ามันเริ่มใช้ได้มันเริ่มเข้าที่แล้วมันพร้อมแล้วสำหรับการตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมัน ครับ ส่วนที่เหลือแน่นอนครับมันคือเป็ด เอาหนังลงท่านผู้ชม เราทอดมาประมาณสัก10 นาทีได้ดูหนังกันดีกว่าสีมันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละ เร่งไฟอันดับสุดท้ายครับเป็นการทอดเพื่อให้ไล่น้ำมัน ให้มากที่สุดเราเร่งไฟให้เต็มที่แล้วเราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ ชึม น่า ใช่ครับ ปัง เรามีเครื่องปรุงที่ต้องใช้กะเพราผัดพริกของเรา เราจะใช้นี่เลย ซอสปรุงรสฝาเขียวแบบรสจัดๆแล้วก็ซอสหอยนางรม หลักๆแล้วเมื่อกี้เราใช้ฝาขาวทอดเราใช้ฝาเหลืองผัดบ้างดีกว่าโอลีน ผมก็ใส่อีกเล็กน้อย โอเค ลง ผัดให้หอมก่อนเลยนั่นแหละ พริกไทยเม็ดลงไปเลย จุ่ม สีสวยทีเดียว ซอสหอยนางรมไปก่อนเลยครับ ซอสปรุงรสครับข้างๆกระทะก็ได้ นะ น้ำตาลสักหน่อยครับ นิดๆนะ แล้วตามด้วยกะเพรา โอเค นี่คือซอสของเราครับท่านผู้ชม แน่นอนครับนี่คือเป็ด แต่งหน้านิดหน่อยก็ได้ ผมก็จะบอกว่าสักนิดนึง เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเรามีป่าเยอะแยะอย่างนี้ เรามาชิมกันเถอะครับเป็ดบาบารี่ของเราเป็นอย่างไร เอาละครับครับนี่เรามีซอสตรงนี้ หอมๆกรอบๆกลิ่นกะเพราแน่นอน เป็ดหนังกรอบเนื้อหนุบหนับดีครับท่านผู้ชมครับตัวซอสไม่ต้องพูดถึงครับ มีความเข้มข้น ถ้าท่านมีข้อแนะนำ ติชมรายการ ผมขออนุญาตน้อมรับไว้เลยครับเชิญมาได้เลยครับ Facebook ถึงพริกถึงขิงดูย้อนหลังได้ YouTube นะครับไม่มีปัญหาอย่าลืมนะครับถึงพริกถึงขิงวันนี้กับผมตั๊กนภัสกร วันพฤหัส 4:30 น.พบกันครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ